สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับในทุกๆเดือนนะครับ ในเดือนเมษายนนี้จะมีดาวใหญ่นะครับอีกหนึ่งดวงยกย้ายด้วยกันนะครับก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับดาวพระพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะเป็นประธานฝ่ายของคุณงามความดีนะมักจะให้คุณให้เรื่องราวดีๆกับทุกๆราศีทุกๆลัคนานะครับในเดือนเมษายนนี้ก็จะมีการยกย้ายนะครับอีกหนึ่งดวงนะถัดจากเมื่อเดือนที่แล้วที่มีดาวพระเสาร์และดาวมฤตยูยกย้ายมาแล้วนะครับในปีนี้เนี่ยดาวยกย้ายดวงใหญ่ๆเนี่ยยกย้ายกัน เกือบทุกดวงนะครับทำให้ทุกๆลัคนาทุกราศีเนี่ยมีเรื่องราวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆสิ่งในหลายๆอย่างนะครับซึ่งความเป็นไปของชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรบ้างเนี่ยติดตามรับชมรับฟังจากครูพีได้เลยนะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูเองก็คือดาวพระพฤหัสบดีเองนะครับเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้เองเนี่ยพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่ ราศีมีนนะครับเรียกว่าเป็นตำแหน่งเป็น เกษตร และเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยกับลัคนาของชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับเรียกว่าช่วงที่ผ่านมามีความมั่นคงนะในเรือนพันธุนะครับค่อนข้างจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเครือญาติญาติพี่น้องหลักทรัพย์ต่างๆนะครับในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างที่ บางช่วงบางเวลาเนี่ยพฤหัสมีการเดินถอยหลังทำให้ชีวิตเนี่ยมีการสั่นคลอนไปบ้างนะเกิดความ ผิดพลาดเรื่องราวต่างๆไปบ้างกับการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้พฤหัสในช่วง ต้นเดือนนะสิทธิราศีมีนอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันนะครับดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคือเรื่องของความก้าวหน้า เรื่องของความช่วยเหลือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนนะเป็นคู่มิตรซึ่งกันและกันทำให้ช่วง เดือนเมษายนนี้นะต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมด้วยซ้ำทำให้ชาวลัคนาธนูเองเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องราวของการใช้ชีวิต มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาของหลักทรัพย์ต่างๆหรือเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเครือญาติญาติพี่น้องหรือคนหมู่มากนะครับ ได้ดีในช่วงระยะนี้นะครับพอหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนะดาวประจำตัวมีการยกย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคอ่าเป็นเกษตรมาแล้วยังมาเป็นราชาโชคต่อนะครับ จังหวะของความเป็นราชาโชคในราศีเมษเรียกว่าเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะของลัคนานะครับทำให้เรื่องราวชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะเรียกว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับได้บางคนบางท่านเนี่ยมีโอกาสจะได้ทรัพย์สิน มรดกนะหลักทรัพย์ต่างๆได้มาไม่ได้ยากเย็นนักในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคในราศีเมษนะครับถือว่าเป็นจังหวะดีๆในการใช้ชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเลยด้วยซ้ำนะครับพฤหัสพอยกเข้าสู่ราศีเมษก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์อ่าพระอาทิตย์ก็ตามมาอยู่ร่วมกันนะเรียกว่าพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นอุดด้วยที่ราศีเมษพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนศุภะ บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเองมีโอกาสจะมีความก้าวหน้าบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้ใหญ่นะสนับสนุน ผลักดัน ให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ในการดำเนินชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับพระหัสอยู่ร่วมกับดาวพระราหูอ่าพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะพระราหูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอยู่ด้วยนะครับก็ทำให้เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะมีการเปลี่ยนแปลง นะสังคมเพื่อนฝูงต่างๆนะครับอาจจะมีการทำเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้นะเรื่องของความก้าวหน้านะเรื่องของการได้บางคนได้ทำสัญญาเอกสารสัญญาในการ ลงทุนร่วมหุ้นนะมีการทำสัญญาตกลงกันเป็นกิจจลักษณะให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งดาวพฤหัสเองก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยนะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเองและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือเรื่องของคนรักคู่ครองนะครับยิ่งตอกย้ำเรื่องของ การผูกมัดเรื่องข้อตกลงข้อสัญญาการมีคู่ partner เข้ามาร่วม การมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงานการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้เกิดความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับในส่วนเรื่องของการเงินของชาวลัคนาธนูเองเนี่ยดาวตัวแทนการเงินคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะของลัคนาคือเรือนของสังคมเพื่อนฝูง นะครับ ทำให้เรื่องการเงินของชาวลัคนาธนูเองเนี่ยเรียกว่าจะมีเงินได้มาจากเพื่อนฝูงนะครับอาจจะชักนำนะแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้แนะนำโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ให้แค่ให้คำแนะนำดีๆเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะแนะนำคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาให้ได้รู้จักกันให้ได้ลงทุนร่วมหุ้นซึ่งกันและกันอาจจะมีการทำธุรกรรมข้อตกลงข้อสัญญานะครับอาจจะตกลงกันด้วยวาจาหรือตกลงกันด้วยลายลักษณ์อักษร มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันกับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะนี้ที่การจะได้มาของเงินเงินทองทองเรื่องของรายได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ บางคนอาจจะมีการได้ปรับนะอาจจะปรับเรื่องของฐานเงินเดือนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ยดาวการงานก็คือ ดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธจะอยู่ที่ราศีเมษก็เรียกว่าอยู่ในราศีเมษตลอดทั้งเดือนเมษายนเลยนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนานะครับเรียกว่างาน จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สิ่งใหม่ๆความคิดใหม่ๆการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นะครับหรืองานที่ต้องเข้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่านะลูกน้องบริวารก็แล้วแต่นะครับซึ่งดาวพระพุธเองก็เรียกว่าจะอยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยนะดาวพระศุกร์ด้วยนะครับแต่พอแปดเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเป็นหลักนะครับพระพุธนะครับการงานอยู่กับดาวพระราหูพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ คือดาวคู่นี้เนี่ยพุธราหูเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานะ ผิดพลาดนะครับ เรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาการพูดจาการคุยกันนะครับระวังโดนหักหลังคดโกงได้นะครับพูดอะไรก็อาจจะต้องมีเรื่องของการทำเอกสารสัญญาให้มีความชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงระยะนี้อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะครับพอวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เข้ามาสมทบร่วม นะครับก็เรียกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับงานจะมีความชัดเจนขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคอยเป็น backup ช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันเรื่องราวต่างๆนะไปในทางที่ดี นะครับแล้วก็เรียกว่าพอหลังจากสิบเก้าเมษายนด้วยพฤหัสเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวการงานด้วยนะก็ตอกย้ำแหละเรื่องงานจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะมีคู่ค้าคู่สัญญามีคู่ partner นะครับเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหรือเข้ามาช่วยในการทำงานของชาวราศีธนูเนี่ยให้ไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูเองในช่วงเดือนเมษายนนี้ นะครับก็ยังถือว่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะด้วยความที่ดาวประจำตัวเองก็ได้ตำแหน่งที่ดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับดาวร้ายก็ไม่ได้มีเกณฑ์ส่งถึง ลัคนาหรือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูเองโดยตรงนะครับเรียกว่าค่อนข้างจะปลอดภัยหายห่วงตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้นะครับส่วนเรื่องราวของความรักครอบครัวคนมีคู่คนโสด นะครับคนที่ เป็นคนโสดนะครับตัวแทนคนรักครอบครัวก็คือดาวพระพุธ พระพุธสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะในเรือนปุตตะของลัคนาคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็เรียกว่าความรักค่อนข้างจะมีความ ลงตัวดีนะครับมีความ สุข สดชื่น มีความ กลมกลืนกลมเกลียวกันได้เป็นอย่างดีนะครับมีกิจกรรมอาจจะทำร่วมกันนะมีบางทีมีการเดินทางใกล้ๆร่วมกันนะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆในช่วง เดือนเมษายนนี้นะครับพอช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจนตรงที่พฤหัสเข้ามาทับดาวคนรักคู่ครองในราศีเมษพฤหัสเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะครับพอเข้ามาทับดาวพระพุธเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ยทำให้เรื่องราวความรักเนี่ยก็น่าจะมีความแจ่มใส นะมีความราบรื่นมากขึ้น มีความลงตัวนะครับมากขึ้นในช่วงระยะนี้ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างจะสนับสนุนดีมีโอกาสจะเดินทางไกลร่วมกันนะไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาธนูเองคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วส่วนคนโสด ความรักคนรักครอบครัวตัวแทนคนรักเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในปุตตะเนี่ยใครที่ยังไม่มีคู่นะครับช่วงเนี้ยดาวคนรักคู่ครองเข้าเรือนปุตตะนะเขาเรียกว่าจะได้เจอคู่คนที่เป็นคนอายุน้อยกว่านะครับถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็ต้องเจอคนที่เรียกว่า อ่า มีความเป็นเด็กสักนิดหนึ่งนะวางตัวเป็นเด็กนะครับจะได้พบกับความรักใหม่ๆนะครับคนโสดจะได้พบกับความรักใหม่เข้าเรือนปุตตะตรงนี้นะครับยิ่งหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนด้วยนะครับพฤหัสเข้ามาทับดาวคนรักคู่ครอง ที่ราศีเมษ นะครับพฤหัสเป็นราชาโชคเข้าทับดาว ปัตตนินะครับในเรือนปุตตะ ความรักก็น่าจะมีความแจ่มใสมีโอกาสจะพบเจอคนถูกถูกใจนะเป็นความรักที่เหมือนเรียกว่าอ่าสิบแปดอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับนะอยู่เรือนปุตตะก็ต้องเป็นความรักเด็กๆอยู่แล้วนะเป็นความรักที่ก็น่าจะมี หัวใจพองโตนะครับของชาวราศีธนูหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปใครที่ยังไม่พบเจอใครไม่มีคนรักคู่ครองนะครูพีเชื่อว่าพฤหัสทับดาวปุตตะดาวอ่ะดาวปัตตนิในเรือนปุตตะนะครับก็ได้พบเจอคนถูกใจแน่ๆนะ อายุน้อยกว่ามากกว่าก็มีความเป็นไปได้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าพฤหัสเองเข้าทับดาวพระพุธก็ยังทับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะครับโอกาสเจอ คนได้ทุกรูปแบบอายุน้อยกว่ามากกว่านะคนคน ที่มีอาวุโสมีความรู้มีความสามารถคนต่างถิ่นต่างแดนก็มีความเป็นไปได้เยอะเนื้อหอมแน่นอนนะครับพฤหัสทับดาว พระพุธในเรือนปุตตะของชาวราศีธนูนะอาจจะเนื้อหอมจนถึงคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยก็ได้นะครับระมัดระวังสักนิดนึงนะครับอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีธนูนะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของพีก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังครูพีใหม่อย่าลืมนะกดติดตามครูพีไว้นะครับจะได้มาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้อีกเช่นเคยนะครับยังไงติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปหน้าต่อๆไปสวัสดีครับ